大家好สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะน้องnutchaก็จะมารีวิวมีดกันค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ เป็นมีดงานสั่งของพี่ๆที่สั่งเข้ามานะคะ เล่มนี้เนี่ยใบมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วเลยค่ะ สันมีดหนาอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามมีดนะคะ ยาวอยู่ที่ ห้า นิ้วเลยค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ น้องnutchaจะให้พี่ๆดูดีไซน์กันก่อนนะคะ ดีไซน์มีดใกล้ๆเลย นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวด้ามนะคะ ซึ่งใช้เวลาทำเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจทุกรายละเอียดแล้วก็ทุกๆขั้นตอนเลยค่ะ มีดเล่มนี้นะคะ ถูกขัดเป็นกระจกเลยนะคะ น้องnutchaก็จะเห็นหน้าตัวเองผ่านทางมีดเล่มนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อเหมือนกับพี่ท่านนี้นะคะ สามารถทักมาติดต่อสอบถาม สั่งซื้อได้นะคะ ค่าตัวน้องเนี่ยอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาท รวมจะส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีดเล่มนี้นะคะ เราอาจจะไม่ได้มี เทสให้พี่ๆดูก่อนเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นการปาดกระดาษนะคะ ปกติน้องnutchaจะเป็นคนที่ปาดกระดาษแล้ว ไม่ค่อยที่จะ เขาเรียกว่ามันก็มันยากอะสำหรับหนูอะหนูเวลาหนูปาดกระดาษมันยากมาก แต่อันเนี้ยหนูปาดแบบเนี้ยคือแบบ ปาดแบบไม่รู้อีโหนอีเหน่มันก็เข้าค่ะ คือแบบปาดไปเลยอะใครที่ปาดกระดาษไม่เป็นปาดยังเข้าอะเพราะว่าหนูปาดเข้าพี่ก็ปาดเข้าแน่นอน เล่มนี้เนี่ยเรานะคะทำคมมาให้พี่ๆเนี่ยเหมาะมากๆเลยกับการใช้งานนะคะ มีการใช้งานหลายแบบนะคะ ใครที่อยากได้คมแบบไหนก็สามารถ request มาให้ช่างตั้งคมให้ได้เลยค่ะ มีทั้งคมสับกระดูก คมเอาไว้สำหรับฟันไม้ หรือว่าเป็นคมเอาไว้สำหรับแล่นะคะ ถ้าเป็นมีดเหล็กตะไบเนี่ยเหมาะกับการแล่มากๆเลย มีดเล่มนี้นะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ ที่จะสนใจสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้ผ่านทางช่องทางที่น้องnutchaทิ้งไว้ให้พี่ๆนะคะ ผ่านทาง ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าช่องทาง ไลน์ เอ โอ หรือว่าเป็น ไลน์ ทางการนะคะ น้องnutchaทิ้งไว้ให้พี่ๆเรียบร้อยแล้ว เราย้ำกันอีกทีนะคะ มีดเล่มนี้ใบมีดยาวอยู่ที่ สิบ นิ้ว สันมีดหนาอยู่ที่ ห้า มิล ด้ามมีดยาวอยู่ที่ ห้า นิ้วเลยค่ะ ใครสนใจสั่งซื้อติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมน้องnutchaมาอย่างยาวนานเลย ติดตามกันแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เอ็นดู แล้วก็ฝากอุดหนุนมีดของน้องnutchaด้วยนะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย